ฤทธิ์วิชชุม่วง บทที่ 26 ราตรีในตึกเซียน เนียมอซอตอนนี้อยู่บนพื้นที่ราบที่ยอดเขาจริงๆ ข้างกายเนียมอซอมีแต่ชิวเก๊กอยู่ร่วมด้วย เพียงคนเดียว ที่แท้จอมอสูรฟ้าทักษิณมิเชื่อว่าเฒ่าคันเบ็ดเค้งก่าง ยินยอมส่งคัมภีร์มารสุดหล้ากลับไป ดังนั้นติดตามลงจากเขา ขอทานเมรัยก็เห็นว่าการที่คัมภีร์มารตกไปในเงื้อมมือคนชั่วร้ายเป็นเรื่องหนักหนาสาหัส จึงติดตามไปอีกผู้หนึ่ง เพื่อทวงถามคัมภีร์มารสุดหล้าให้กับจอมอสูรฟ้าทักษิณ สำหรับเรื่องช่วยเหลือนวลนางอำมหิตผู้เป็นศิษย์ อาศัยเนียมมอซอคนเดียวก็พอแล้ว ดังนั้นสองสายเก่าที่พอพบหน้าต้องประมือกัน ครานี้กลับแยกทางกันอย่างฉุกละหุก นางเซียนเมฆแดงเหลือบแลเนียมมอซอและชิวเก๊กแวบหนึ่ง จากนั้นนำพาหญิงรับใช้ทั้งสามล่าถอยกลับอย่างเงียบงัน อาทิตย์ลับหายจากหลังเขา ม่านราตรีเริ่มแผ่ปกคลุมอย่างแช่มช้าห่อหุ้มร่างเนียมมอซอและชิวเก๊กไว้ เนียมมอซอยังจับจ้องมองป่าท้อไหลเขา ข้างหูคล้ายแว่วเสียงเฒ่าคันเบ็ดเค้งก่าง ตวาดใส่ฮักเพคูและเสียงวินวอนขอร้องของคุณเจเจเนียมมอซอก้มศีรษะต่ำลงรำพึงในใจ มิทราบเมื่อใดเฒ่าคันเบ็ดเค้งกางจึงยินยอมปลดปล่อยฮุนเจเจกลับมา พร้อมกันนั้นหวนนึกถึงจอมอสูรฟ้าทักษิณจากไปอย่างรีบเร่ง ไม่ทันสอบถามถึงข่าวคราวของเตียเซียวเพีย ปราณรู้สึกมีกลิ่นหอมจางเบาบาง ไม่เข้มข้นอบอวลชนิดหนึ่งโชยกระทบนาสิก พอเงยหน้าขึ้นพบว่าชิวเก๊กค่อยๆแอบอิงเคลื่อนใกล้เข้ามา ชิวเก๊กตอนนี้หน้าซูบซีดอิดโรย เบ้าตาลึกกลวงลง แปรเปลี่ยนเป็นอ่อนแอน่าสมเพชเนียมอซอทราบว่าตนเป็นต้นเหตุทำร้ายนางนั่นเอง และเห็นดวงตาที่เอ่อคลอด้วยหยาดน้ำของชิวเก๊กทอประกายตื่นเต้นลิงโลด ใบหน้าที่ซูบซีดอิดโรย ปรากฏแววแดงระเรื่อขึ้น เนียมมอซอมิทราบว่าจิตใจนางตอนนี้เอียงอายหรือตัดพ้อขุ่นแค้นหรือลิงโลด รู้สึกมีพลังรักอันอบอุ่นคุ้มหนึ่งแผ่ซ่านขึ้นจากก้นบึ้งหัวใจบังเกิดความคิดใคร่โอบกอดนาง ชิวเกตพุ่งพล่านดานใจถึงขีดสุด รอบขอบคุณเทพธิดาฟ้าดิน ที่บันดาลให้ชายในดวงใจกลับมาข้างกายนาง แม้เป็นเพียงชั่ววูบก็รู้สึกเป็นสุข นางแหงนหน้ามองเนียมมอซอเห็นฝ่ายตรงข้าม เพ่งตาสุกใสจับจ้องมองนางเขม็งนิ่ง ชิวเก๊กหน้าแดงฉานกว่าเดิม พร้อมกับบังเกิดความประหวั่นพล่านใจขึ้นมา เนื่องเพราะนางไผ่ผอมลงใบหน้าซูบซีดลงเนียมมอซออาจไม่ชมชอบนางอีก แต่นี่ล้วนสืบเนื่องจากเขาความคิดคะนึงหาเคี่ยวเข็นกลัดกร่อน นางจนป่วยไข้ชิวเก๊กข่มความรวดร้าวใจกล่าวว่า สกกข้าพเจ้าขี้ริ้วลงกระมัง กระแสเสียงสั่นสะท้านบีบคั้นจิตใจเนียมม่อซ้อแทบแหลกสลาย รู้สึกตนราน้ำใจโดยดีเบื้องหน้าไปแล้ว ชิวเก๊กเห็นเนียมม่อซ้อนิ่งเงียบงันต้องกล่าวเสียงสั่นเครืออีกว่าสกกข้าพเจ้าทราบว่าท่านไม่ชมชอบข้าพเจ้าแล้ว เนียมม่อซ้อพุ่งพ่านใจสุดระงับยื่นมือโอบเอวอ้อนแอนของนางโน้มหน้าลงประทับริมฝีปากแดงระเรื่อสั่นระลิกคู่นั้นพร้อมกระจูบซับน้ำตานาง ชิวเก๊กแหงนหน้ารองรับการจุมพิตรับขวัญด้วยความสงบชื่นเชื่อรู้สึกชายในดวงใจใช้ความเคลื่อนไหวแทนคำพูด เขายังคงรักนางอย่างลึกล้ำเนียมม่อซ้อระดมจูบไปทั่วใบหน้าชิวเก๊กประทับทั้งเปลือกตาปลายจมูกใบหูนางซับคราบน้ำตานางจนเหือดแห้งพร้อมกับจุมพิตจนจิตใจนางระอุอุ่นขึ้นชั่วครู่ให้หลังจึงคลายแขนจากการโอบกอดเชยคางนางหมายชมดูใบหน้านางอย่างละเอียด ชิวเก๊กกล่าวส่งเสียงดังอืมในลำคอซุกศีรษะก็อ้อมอกเนียมม่อซ้อ เนียมม่อซ้อจึงยกมือลูบคลำผมเผ้านางหวนลำลึกถึงการจุมพิตเมื่อครู่รู้สึกชิวเก๊กโอนอ่อน ผ่อนผันเอ็นเอียงคล้อยตามกลายป่านนั้นท้องฟ้ามืดมิดลงแล้วหมอกหนาทึบปกคลุมทั่วภูเขาเอี้ยเอี้ยงสัว ชิวเก๊กร่างกายอ่อนแอรู้สึกหนาวเย็นเล็กน้อยจึงแหงนหน้ากล่าวเสียงนุ่มนวลสกกเบื้องนอกหนาวเย็นยังคงเข้าตัวตึกเถอะ เนียมม่อซ้อฉุกคิดว่าชิวเก๊กเพิ่งฟื้นไข้จึงกล่าว ชิวม่วยท่านเข้าไปก่อน ชิวเก๊กกล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัย ท่านเล่าไฉนไม่เข้าไปด้วยหรือ เนียมม่อซ้ออึ้งไปวูบตนความจริงคิดรอคอยการกลับ ของฮักเพคูนแต่ไม่สะดวกกับการบ่งบอกกล่าวว่า ข้าพเจ้าคิดรอคนผู้หนึ่งอยู่ที่นี้ผู้ใดคนผู้นั้นไม่แน่นักว่าจะรุดมาในเมื่อใดเบื้องนอกหนาวเย็นจริงๆทั้งยังมีหมอกหนาชิวมุ้ยมุ้ยกลับเข้าตัวตึกก่อนเถอะพลางยกมือผลักไสนางเบาๆชิวเก๊กพันปิดกายกล่าวอย่างดื้อรั้นไม่ท่านไม่เข้าตัวตึกข้าพเจ้าก็ไม่ขอเข้าไป เนียมาซ้อใจเขม็งตึงเครียดขึ้นเกรงเกรงฮักเพคุณจะหวนกลับมาในเวลานี้ ท่านใดลมปราณภายในกายบังเกิดปฏิกิริยาเพราะว่าคนเร่งลุกขึ้นขาวมา เนียมาซ้อแนบนายปีดเล็กน้อยคิดตาหน้าไปแต่กริ่งเกรงชิวเก๊กติดตามมาเมื่อถึงเวลานั้นฮักเพคุณอาจบังเกิดความเข้าใจผิดขึ้น ดังนั้นได้แต่ยืนอย่างกับที่รอบคร่ำครวญในใจ ชิวเก๊กไม่ได้ยินเนียมม่อซ้อกล่าววาจา ต้องช้อนตาขึ้นกลับเห็นชายในดวงใจเพ่งตาวาวับจ้องจับไปยังทิศทางที่ทอดขึ้นสู่ยอดเขาต้องงงงันวูบ ขณะจะกล่าวไกลเนียมม่อซ้อพันพึมพำว่านางกลับมาแล้วชิวเก๊กสะท้านใจวูบทราบว่าบุคคลที่เนียมม่อซ้อรอคอยกลับมาแล้วดังนั้นกวาตามองตามสายตาชายในดวงใจ จริงดังคาดหมายแววเสียงชายเสื้อประทะลมดังจากไหล่เขาเพียงแต่หมอกหนาทึบเกินไปมองไม่เห็นอันใด เสียงชายเสื้อปะทะลมยิ่งมายิ่งเคลื่อนใกล้ จิตใจเนียมมอซอก็ยิ่งมายิ่งเขม็งตึงเครียดมิทราบทำอย่างไรดี พลันเห็นเงาร่างอ่อนแอสายหนึ่งโลดแล่นขึ้นเขาใบโฉมสู่ตึกเซียนเมฆแดงที่อยู่ส่วนลึกของป่าท้อ เนียมอซอคำนวณจากเงาร่างอ่อนแอนนั้นคาดว่าเป็นฮักเพกคุณจึงร้องดังๆว่าเจ้เจ้ข้าเจ้ารอท่านอยู่ที่นี้ ชิวเก๊กพอฟังชายในดวงใจเรียกหาผู้มาเป็นเจ๊เจ๊ต้องมาเกิดความหึงหวงขึ้นวูบแต่ยังไม่เห็นเงาร่างฝ่ายตรงข้ามยามนั้นในหมอกราตรีไกลตามาเกิดซุ้มเสียงตื่นเต้นลิงโลดเสียงหนึ่งดังว่าเป็นซ้อตีตีหรือจากนั้นเงาร่างอ่อนแอสายหนึ่งเคลื่อนตรงมาอย่างที่ซึ่งเนียมอซอและชิวเก๊กยืนหยัดอยู่ เนียมอซอพอฟังเสียงเรียกหารู้สึกเหนือความคาดหมายจากนั้นมันเกิดความปิติยินดีขึ้นชิวเก๊กก็จดจำบอกว่าเจ้าของซุ้มเสียงเป็นใครลืมเลือนความหึงหวงร้องเสียงเจ้ยแจ้วเจ้เจ้เห็นเงาคนถลานมู่เบื้องหน้าหนุ่มสาวทั้งสองเพิ่มสตรีสาวสกรานโฉมนางหนึ่ง เนียมอซอสืบเท้าปราบไปยึดกุมมือสตรีสาวนั้นไว้อย่างกล่าวอย่างร้อนรุ่มล้อเจ๊เจ๊ผู้น้องคิดถึงท่านนัก ชิวเก๊กองฐานตามติดไปกุมแขนสตรีสาวกล่าวว่าล้อเจ๊เจ๊คราวนี้ท่านกลับมารวดเร็วนัก สตรีสาวที่ขึ้นเขามากลับเป็นโนนาอมหิต เงี่ยมล้อซึ่งเนียมม่อซ้อตั้งใจว่าจะรุดมาช่วยเหลือนางออกจากตึกเซียนเมฆแดง คราครั้งนี้โนนาอมหิตลงจากเขาไปซื้อหาข้าวของเครื่องใช้ ดังนั้นไม่ได้ติดตามนางเซียนเมฆแดงและพวก ออกมาพบผ่านเท่าคันเบ็ดเค้งกลางหลังจากผ่านพ้นพยันตรายนานาสามารถพบผ่านซ้อตีตียามกระทันหันนวลนามหิตถึงกับน้ำตาคลอหน่วยกล่าวอย่างพุ่งพล่านตีตีท่านไม่ได้ลืมเลือนเจ๊เจ๊จริงๆเนียมาซ้อกล่าวอย่างจริงใจข้าพเจ้าไม่กล้าลืมเลือนความรักเมตตาที่เจ๊เจ๊มีต่อข้าพเจ้าตลอดกาล ชิวเก๊กเห็นทั้งสองสนทนากันอย่างสนิทสนมแม้รู้สึกสีหน้าชายในดวงใจเปี่ยมแววเคารพเลื่อมใสแต่กลับยึดกลุ่มมือผู้อื่นไม่ผ่อนคลายจิตใจต้องมาเกิดรสชาติสุดบรรยาย ตากลมโตดำขลับของนางจ้องมองมือที่ยึดกุมกันและกันแนบแน่นคู่นั้นเขม็งนิ่งนวลนามหิตเหลือบเห็นเช่นนั้นต้องรอบหัวล่อในใจแต่ไม่โทษว่าตำหนิชิวมุยมุยซึ่งความจริงนางยามอยู่ร่วมกับเนมอซอมักถูกคนเข้าใจว่าเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง โดยเฉพาะเนียมอซอตอนนี้ยิ่งเติบโตจนงามสง่ากว่าเดิมดังนั้นนวลนามหิตดึงมือกลับสัพยองว่าตีตีท่านไฉนรอถึงวันนี้ค่อยรุดมาชิวม่วยคิดถึงแทบตายแล้ว เนียมอซอพอฝังต้องเบือนหน้ามายิ้มแย้มให้กับชิวเก๊กด้วยความรักลึกซึ้ง ชิวเก๊กอับอายจนหน้าแดงฉานขยี้เท้ากล่าวอย่างแน่งอนล้วนเป็นเจ๊เจ๊เลวยิ่งมักบอกว่าเขาดีงามไม่เช่นนั้นเขาเจ้าลืมเลือนเขาแต่แรกแล้ว โนนามหิตหัวร่อมาเนียมอซอพลอยหัวร่อเช่นกันมีแต่ชิวเก๊กเชิดปากน้อยๆจนสูงชัน ยามนี้อากาศยิ่งหนาวเหน็บนวลนางอำหิตพลันฉุกคิด ถึงสุขภาพชิวเก๊กตำหนิว่ามวยมวยเบื้องนอกหนาวเย็นปานนี้พวกท่านย้ายไม่เข้าสู่หมู่ตึกหรือ ชิวเก๊กแย้มยิ้มพลางกล่าวข้าพเจ้าต้องการให้ซอกกเข้าไปเขากลับบอกว่าจะรอคอยท่านในที่นี้นวลนานำหิตทวนคำอย่างตื่นเต้นสงสัยรอคอยเราหรือพลางกวาดตามาอย่างเนียมอซอเป็นเชิงถามไถ่ว่าท่านจะไหนทราบว่าเราจะกลับมา เนียมอซอโป้ปดว่าข้าพเจ้าเคยประมือกับนางเซียนเมฆแดงดังนั้นไม่ต้องการเข้าไป ชิวเก๊กกล่าวร้อนรุ่มซอกกเซียนจื้อนางเซียนพวกเรามักยกย่องท่านหาได้ขุนแค้นท่านไม่ โนนามหิตกล่าวเสริมขึ้นเป็นเช่นนั้นจีบเข้าไปกันเถอะหากอยู่นานไประหว่างชิวไม่มุ่ยจะเป็นหวัด ไม่รอรับฝากวาจาฝ่ายตรงข้ามมือหนึ่งฉุดลากเหนียมอซ้อมือหนึ่งคว้ากลุ่มชิวเก๊กโลดแล่นเข้าป่าท้อ เนียมอซ้ออับจนปัญญาได้แต่ตามติดอยู่ด้านหลังคำนึงขึ้นขุนเจเจหากกลับมานางย่อมเข้าตัวตึกไปสอหาเราเมื่อถึงเวลานั้นค่อยว่ากล่าวกันเถอะ นวลนาหิตเดินพลางถามไถ่พลาง เนียมอซ้อได้แต่คอยตอบว่าจะชั่วครู่ให้หลังตัดผ่านป่าท้อมาถึงหน้ากำแพงล้อมสูงตระหง่านสีแดงชั้นหนึ่งเนียมอซ้อเห็นกำแพงล้อมไม่มีประตูขบคิดขึ้นนี่อาจเป็นที่เป็นเขตตึกหลังนวลนามหิตคล้ายร่วงรู้ความในใจเนียมอซ้อกล่าวว่าซอตีตีที่นี้ไม่ได้ก่อสร้างประตูตึกผู้คนภายในล้วนสามารถทะยานข้ามกำแพงล้อมเข้าออกได้พางโผพุ่งกายขึ้นบนกำแพงล้อมก่อน เนียมอซ้อทะยานตามติดเห็นหลังกำแพงเป็นตึกรามกระเบื้องสีเขียวแถบหนึ่งก่อสร้างเป็นสัดส่วนงดงามห้องหับกึ่งกลางใหญ่เป็นพิเศษคาดว่าคือห้องโถงใหญ่ ยามนั้นติดตามนวลนามหิตและชิวเก๊กกระโดดปราดตามหลังคาตึก สู่ห้องโถงใหญ่นั้นชั่วพริบตาและเลี้ยวลงที่หน้าห้องโถงเนียมอซ้อพอกวาดตามองต้องตะลึงลานวูบ แลเห็นทั้งในและนอกห้องโถงแขวนเต็มไปด้วยโคมคลุมแพร สาดแสงสว่างไสวดุจกลางวันดูเผินๆคล้ายวังเจ้าของเชื้อพระวงศ์ภายในห้องโถงปรากฏหญิงรับใช้เกล้าผมเป็นมวยสูงสวมชุดชาววังหลากสีจำนวนหนึ่งยืนเรียงรายอยู่สองฝ้าข้างส่วนชุนล้างแห่อ้อต่างบวยนั่งอยู่สองฝ้าข้างทางด้านใน ข้างกายต่างบวยยังมีเก้าอี้ว่างตัวหนึ่งคงเป็นที่นั่งของชิวเก๊ก นางเซียนเมฆแดงสวมเสื้อกระโปรงสีแดงสดนั่งตระหง่านบนเก้าอี้นวมสีทองกึ่งกลางห้องโถงท่วงท่ากึ่งโขยี่ เนียมบ้าซ้อจมดูจึงคำนึงขึ้นคิดไปถึงนางอสูรนี้กลับมีความเป็นอยู่ฟุ้งเฟ้อปานนี้มิน่าเล่าร้อยเจเจถึงลืมเลือนการกลับ เนียมบ้าซ้อหาทราบไม่ว่านวลนามหิตมิอาจกลับสำนักสาขาเมืองเชียงกลางกอบกับนางเซียนเมฆแดงดีต่อนางเช่นพี่สาวคนหนึ่งทำให้นางเบื่อหน่ายชีวิตในวงนักเลงขึ้นมา พร้อมกันนั้นรู้สึกว่านางเสียเมฆแดงไม่ได้แพทย์สยาร่าราคะเชกเช่นคำร่ำหรือครึ่งปีมานี้ไม่เห็นนางออกจากตัวตึกชิดใกล้กับบุรุษเพศใดมาก่อนนวลนางอำมหิตย่อมไม่ทราบว่านางเสียเมฆแดงทำเช่นนี้เพราะมีจิตเจตนาอันลึกล้ำ ยามนี้ในห้องโถงสงบสงัด ม่านแม้นชุมนุมเต็มไปด้วยสตรีสคานโฉมกลับเปี่ยมความอำมหิต ชิวเก๊กขมึงตึงเครียดขึ้นมา นางเสียเมฆแดงเคยบอกว่าขอเพียงเทพบุตรเสื้อครามรุดหมา จะให้เขาเป็นบุรุษสุดสูงในตึกเซียนเมฆแดง เนื่องเพราะภายในตึกเซียนเมฆแดงไม่มีตำแหน่งบุรุษพวกมันเป็นเพียงบ่าวทาสเท่านั้น ตอนนี้นางเข้าใจว่านางเสียนเมฆแดงลืมเลือนวาจาเหล่านี้ จึงสร้างสถานการณ์เช่นนี้ถึงกับน้ำตาคลอหน่วย นวนาหิก็ใจเต้นระทึกรอบสำนึกเสียใจ รู้สึกไม่บังควรนำพาเนียมมอซอมาโดยพละการ อย่างน้อยนางสมควร เข้ามาสังเกตสภาพการก่อน พรานเห็นเงาคนถลานวูบวาบชุนล้างแห่อ้อตังบ้วยล้วนถาโถมเข้าหาชิวเก๊ก พวกนางล้วนรู้สึกชิวมวยน่าสมเพชเวทนายิ่ง อดเร่งรุดมาห้อมล้อมนางไม่ได้ ชิวเก๊กเห็นเจ้มวยรักเมตตานางป่านนี้ต้องฟุบกายกับอ้อมอกฉุนล้างผู้เป็นพี่ใหญ่ สึกสะอื้นร่ำไห้โดยปราศจากซุ้มเสียง เนียมอซ้อความจริงไม่พอใจต่อท่าทีของนางเสียนเมฆแดง พอเห็นเช่นนั้นต้องบังเกิดความหวั่นไหวใจ เพราะเพื่อชิวมวย เพื่อล้อเจ๊เจ๊สมควรสะกดกล้ำกลืนไว้ ยามนี้นางเสียนเมฆแดงพลันผุดลุกขึ้น เพ่งตาหยาดเยิ้มจ้องจับใบหน้าเนียมมอซ้อสาวเท้าก้าวเนิบนาบมา ตัวนางอำหิตสะท้านใจวูบสืบเท้าไปสองก้าวกล่าวว่า เจ๊เจ๊ขออภัยที่เรานำซ้อตีตีมาพบท่านโดยพละการ นางเสียเมฆแดงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า เรารอคอยเขาในห้องโถงเป็นเวลานานแล้ว เนียมมอซ้อพันเงยหน้าขึ้นเพ่งมองจ้องหน้านางเสียนเมฆแดง คล้ายเป็นเชิงถามไถ่ว่า ท่านรอคอยเราใหญ่กันนวลนางอำหิตก็ไม่เข้าใจความหมายในวาจานางเสียนเมฆแดง จับจ้องมองนางอย่างมึนงงสงสัย โดยเฉพาะชิวกิ้งเพ่งมองเสียนจื้อพวกนางดวงตาเปี่ยมประกายประวันพรั่นพรึง วิงวอนขอร้อง เนื่องเพราะความสุขช่วยชีวิตของนางล้วงผูกพันอยู่กับนางเสียนเมฆแดงคนเดียว นางเสียนเมฆแดงพลันกวาดตาผ่านหน้าทุกผู้คนอย่างแช่มช้าสุดท้ายหยุดนิ่งอยู่บนใบหน้าซีขาวของชิวเก๊ก เนียมม่อซ้องอนิ้วกลางข้างขวาแต่กับนิ้วหัวแม่มือ ตนเพียงดีดนิ้วออกก็สามารถปิดชีวิตนางเสียเมฆแดง แต่เนื่องเพราะคำนึงถึงความปลอดภัยของชิวเก๊กอดเขม็งตึงเครียดไม่ได้ หาคาดไม่ว่านางเสียเมฆแดงพลันสะบัดแขนเสื้อ สั่งว่าจะตั้งโต๊ะเลี้ยงต้อนรับเนียมเสียวเฮียบที่ห้องโถงหลัง ชุนล้างและพวกทั้งสามพอฟัง ต้องโห่ร้องยังลืมตัวพลาจากชิวเก๊กโลดแล่นไปก่อน หญิงรับใช้ชุดชาววังก็เริ่มเคลื่อนไหวเห็นเงาคนเดินพลุกพล่าน สีสันแพรวพลายปูวาบตา พอเฉียดผ่านข้างกายเนี่ยม่อซ้อต้องจะไม้ชายตาแย้มยิ้มให้ เนียมอซอรู้สึกตาลายละลานเล็กน้อย สายตายามกวาดมองมีแต่ตนเป็นรูปผู้ชายชาตรี รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายกระไรป่านนั้น เนียมอซอรอบนับถือเลื่อมใสสติปัญญา นางเซียนเมฆแดง รู้สึกทุกอิริยาบถของนาง สามารถก่อกลุ่มจิตใจคน อาศัยวาจาประโยคเดียว ก็ผันแปรสถานการณ์เป็นรื่นเริงหาลือหัน ยามนั้นนวลนามหิตยึดกลุ่มมือนางเซียนเมฆแดงไว้ กล่าวลิงโลด เจเจให้อภัยซอตีตี นางเซียนเมฆแดงชะไม้มองเนียมม่อซ้อแวบหนึ่งยิ้มพลางกล่าวว่า เราอภัยแก่มันแต่แรกแล้ว พลางกุมมือนวลนางอำมหิตสาเท้าเข้าหาชิวเก๊ก ชิวเก๊กยังคงยืนอย่างกับที่หลั่งน้ำตาอย่างเงียบงัน นางเซียนเมฆแดงจึงกุมมือชิวเก๊กไว้นวลนางอำมหิตก็ยกแขนเสื้อเช็ดคราบน้ำตาให้ มินานให้หลังโต๊ะสุราที่ห้องโถงหลังจัดเสร็จสิ้นแล้ว ท่ามกลางจิตใจอันสับสนว้าวุ่น เนียมอซอถูกเชื้อเชิญเข้านั่งประจำโต๊ะ มาดแม้นอาหารเลิศรสเรียงรายเต็มโต๊ะ แต่เนียมอซอกลับรับประทานโดยไม่ทราบรสชาติ เพียงกรอกสุราฉุนเฉียวลงท้องไม่หยุดยั้ง ขณะดื่มกินมีการระบำรำฟ้อนชดช้อย บรรเลงดนตรีสนอหู แต่เนียมอซอกลับไม่มีกระใจเชยชม นางเสียเมฆแดงเห็นเนียมอซอท่าทีเลื่อนลอยจิตใจไม่อยู่กับตัว ต้องลอบปิติลิงโลดดื่มสุรามากเป็นพิเศษ ชิวเก๊กเห็นเนียมม่อซ้อสงบปากคำคิ้วเรียวงามขมวดมุ่น มิทราบชายในดวงใจเมียใดไม่เบิกบาน พลอยหมกมุ่นกังวลไปด้วย นวลนามเหตุกลับมีประสบการณ์รอบรู้กว้างขวาง การดำเนินการของนางเสียนเมฆแดงเช่นนี้ ได้กระตุ้นความระแวงสงสัยแก่นางขึ้น ดังนั้นนางมุ่งหวังว่าเนียมม่อซ้ออย่าได้ดื่มสุรามากไป แต่ซอทิติกลับกรอกสุราลงท้องตลอดเวลา เพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัย เพราะเพื่อความปลอดภัยของเนียมมอซอนวลนามผิดฉุกฉวยโอกาสที่ทุกผู้คนพิทันสังเกตสนใจ รอบดีดผงอังมั่งหุ่ง ผงนิทราลม ลงในจอกสุราของนางเซียนเมฆแดง ดังนั้นนางเซียนเมฆแดงจึงเมาหมายล้มฟุบกับโต๊ะ เนื่องเพราะนางเซียนเมฆแดงจากไป งานเลี้ยงจึงยุติในลักษณะนี้ เนียมมอซอศีรษะหนักอึ้งสองเท้าเบาหวิว พยายามประคับประคองร่างไว้ติดตามหญิงรับใช้ถือโคมคลุมแพรสองนาง ออกจากห้องโถงหลัง เดินเหินชั่วขณะถูกชักนำเข้าห้องหับที่จัดสร้างอย่างประณีตสวยงามหลังหนึ่ง เนียมมอซอไม่ได้สังเกตสนใจการตกแต่งภายในห้อง เพียงรู้สึกภายในสว่างไสวยิ่ง ดังนั้นล้มกายลงบนเตียงขนาดใหญ่มุมห้อง ม้อยหลับโดยเร็ว ชิวเก๊กไม่วางใจเนียมอซ้อจึงติดตามมาถึง พอย่างเข้าห้องหับถึงกับใจหายวาบ และเห็นภายในห้องจุดเทียนแดงม่านมุ้งปากลวดลาย มังกรหน ส่งกลิ่นหอมซาบซ่านต้องรอบร้องในใจ นี่ตกแต่งเป็นห้องวิวาห์ชัดๆดังนั้นกล่าวถามหญิงรับใช้ถือโคมทั้งสอง ว่าโว้ยมวยผู้ใดให้ท่านชักนำเขามาที่นี้หรือ หญิงรับใช้นางหนึ่งย่อกายกล่าวว่าเป็นเสียจื้อสั่งไว้ สั่งไว้ตั้งแต่เมื่อใดหรือหญิงรับใช้อีกนางหนึ่งกล่าวว่าก่อนที่โกเนียจะกลับมา ชิวเก๊กฉุกใจคิดนางเสียเมฆแดงทำเช่นนี้คงมีจิตเจตนาเคลือบแฝง ปากกับกล่าวว่าพวกท่านไปพักผ่อนเถอะเราจะดูแลเขาเอง หญิงรับใช้ทั้งสองรับคำล่าถอยจากไป ชิวเก๊กสึกถึงหน้าเตียงเห็นเนียมอซ้อหลับไหลด้วยความเมาไม้ ใบหน้าแดงเรื่อๆจึงกำเนิดขึ้นเราต้องแก้ไขซอกกอจนสางเมา พอได้คิดหันกายออกจากห้อง ยามนั้นประจบกับ ปรากฏหญิงรับใช้นางหนึ่งถือถาดกำยานสาวเท้าก้าวปราเข้ามาแทบปะทะชนกับชิวเก๊ก ชิวเก๊กชะงักท่วงท่าลงโพร่งว่า เสี่ยวเนยท่านมาทำอะไรหรือ หญิงรับใช้นั้นย่อกายกล่าวว่ามาเพิ่มกำยานในกระถางชิวเก๊กจึงพุ่งผ่านหญิงรับใช้นามเซี่ยวเนยทะลานออกจากห้องบ่ายโฉมสู่ห้องครัวทางตึกหลังคิดสอหาน้ำชาแก้ไขเนียมอซอสางเมา เร่งรุดได้ระยะทางหนึ่งห้องพักของเนียมอซอพามาเกิดเสียงเปลืองของโลหะตกถึงพื้นดังมาชิวเก๊กใจหายว่าหมุนกายพลิ้วปราดกับเส้นตรงเมื่อขามา และเห็นแสงเทียนภายในห้องดับลงแล้วดังนั้นรีบสาวเท้าก้าวปราดเข้าไป ภายในห้องแม้ดับเทียนแต่ดวงตาของมังกรลายปากฝังไว้ด้วยไข่มุกสามารถจำแนกสภาพได้อย่างเลือนราง เห็นเนียมมอซ้อบนเตียงพลิกกายเปลี่ยนเป็นนอนหันข้างคล้ายหลับไหลอีกราแต่ยังงอนิ้วกลางข้างขวา แต่กันนิ้วหัวแม่มือจ่อจี้ไปยังหน้าต่าง ยามเบือนหน้าหมอกพบว่าริมหน้าต่างตั้งโต๊ะเตี้ยกระถางกำยานทองเหลืองบนโต๊ะเตี้ยร่วงหล่นลงสู่พื้นแล้ว ชิวเก๊กสาวเท้าถึงหน้าโต๊ะก้มกายหมายเก็บกระถางขึ้น พลันรู้สึกมีกลิ่นหอมประหลาดชนิดหนึ่งแผ่ซ่านขึ้นมากระทบนาสิกอดว่าวิวใจไม่ได้พลันได้ยินเนียมอซอร้องเรียกเบาๆหุนเจเจมาเถอะ กระแสเสียงแผ่วเบายิ่งแผ่วเบาจนเพียงได้ยินคำมาเถอะเท่านั้น ชิวเก๊กกลับมาหน้าเตียงทรุดกายนั่งลงที่ขอบเตียงก้มกายหมายถามไถ่ แต่แล้วเห็นเนียมมอซอหน้าแดงฉานสดใสลมหายใจถี่เร็วพลันมาเกิดความปั่นป่วนรันจวนใจขึ้นมารำพึงในใจวันนี้เราเป็นไรไปแล้วดังนั้นข่มจิตใจที่เต้นระทึกลงโน้มหน้าถามเบาๆกอกอข้าเจ้ามาแล้วท่านต้องการอันใดหรือเนียมมอซอลืมตาวงเยียขึ้นถามเสียงเลอะเลือน เป็นท่านหรือถูกแล้วเป็นข้าพเจ้า เพิ่งขาดคำสองตาเนียมอซอพันทอประกายพิสดารวูบขึ้น ชิวเก๊กพอประสานศพด้วยถึงกับใจสะท้านหวั่นไหว คิดหมายยืดตัวตรง หาคาดไม่ว่าเนียมอซอยื่นแขนออกโอบร่างนางเข้ามาในอ้อมอกส่งเสียงปาละเมอว่า ท่านไฉนเพิ่งกลับมา ชิวเก๊กถูกโอบกอดรัดแน่นลมหายใจอึดอัด แทบขาดห่วง ต้องกล่าวเสียงสั่นสะท้าน ท่านคงกระหายน้ำข้าพเจ้าจะหาน้ำให้ มิทันขาดคำริมฝีปากแดงระเรื่อถูกริมฝีปากร้อนเผาของเนียมมอซอประทับบดบังไว้ จากนั้นร่างอ่อนแอของนางพลันเกือกกลิ้งสู่ด้านใน ชิวเก๊กรู้สึกว่ามือของเนียมมอซอเริ่มลูบไล้สัมผัสส่วนสัตว์ต่างๆ บนร่างนาง นางประหวั่นพลั้นใจยิ่งไม่ทราบสมควรโอนอ่อน คล้อยตามเขาปรนเปรอสนองเขาหรือไม่ ชิวเก๊กรักผูกพันเนียมมอซออย่างลึกซึ้งมอบกายมอบใจต่อเขาแต่แรก แต่วันนี้ไม่บังควร นางทางหนึ่งขยับดิ้นรนทางหนึ่งวิงวอนว่า ซออย่าได้ทำเช่นนี้ แต่มือของเนียมมอซอกลับเข้มแข็งเปี่ยมพลังนัก รู้สึกมีพลังความร้อนขุมหนึ่งแผ่ซ่านขึ้นจากท้องน้อย กระจายทั่วสัมพังกาย ตลอดทั้งร่างนางพลันอ่อนระถวย ที่เนียมมอซอให้กับนางคือ ความดุดันรุนแรงเกรี้ยวกราดหักโหม คล้ายน้ำป่าทะลักท่วมท้น สภาพอันโหดร้ายสถานจิตใจนาง แทบขาดปลอน ประทับตราตรึงในห้วงสมองชั่วชีวิต ชิวเก๊กละเลยลืมเลือนทุกสรรพสิ่ง จิตใจล่องลอยไปสุดแสนไกลเตลิดสู่ห้วงอันเวิ้งว้าง ยามเมื่อจิตใจหวนกลับคืนมา เนียมมาซอก็ม้อยหลับที่ข้างกายนางแล้ว สติสัมปชัญญะชิวเก๊กค่อยๆแจ่มใสขึ้น หวนนึกถึงกลิ่นหอมประหลาด จากกระถางกำยานเฝ้าทบทวนเหตุการณ์เมื่อครู่ พลันฉุกใจคิดขึ้น สกกกระทำไปเพราะกลิ่นหอมประหลาดนั้น พอได้คิดไม่ตัดพ้อตำหนิเนียมมอซออีก รู้สึกสมควรไปจากที่นี้ก่อนที่ซกกจะตื่นขึ้นมา ชิวเก๊กลงจากเตียงอย่างเงียบงัน รู้สึกสองเท้าอ่อนประถวย แทบไม่อาจยืนหยัดอยู่ได้ นางตกแต่งผมเผ้าที่ยุ่งเหยิงเล็กน้อยคลี่คลุมผ้าห่มให้กับเนียมมอซอ จากนั้นพาร่างที่อ่อนล้าระโหยกลับห้องพักส่วนตัว พอล้มกายลงบนเตียงก็ไม่คิดเคลื่อนไหวอีก ประวัตินึกถึงเหตุการณ์บุกรุกคุกคามราวลมคุ้มฝนคลั่งนั้น นี่นับเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกในชีวิตนาง จึงมีผลสะท้อนต่อนางเป็นพิเศษพลันรู้สึกกระเพาะปั่นป่วนพลันส่งเสียงดังโอ๊กอาเจียนอาหารเกลื่อนกลาดทั่วพื้นห้อง เนื่องเพราะความเขม็งตึงเครียดตื่นเต้นเร้าใจทำให้กระเพาะของนางหดตัว ต้องอาเจียนออกมา